วันนี้เราก็จะไป กันที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็ที่พักของเรานะครับอ่าเดี๋ยวบอกชื่อก่อน อินทนนท์แคมปิ้งฟาร์มนะครับ ก็มีผู้ที่ไม่ได้ขึ้นไปกับเรานะครับผม สัมภาษณ์กันหน่อยรถเป็นไรครับผม
รถขึ้นไม่ไหวครับ
รถสตาร์ทไม่ติดบอกให้ใช้ดาเกียว <laughs> เอ่อทุกคน ทุกคนอาบน้ำหมดแล้วนะตอนนี้ไม่มีใครไม่อาบน้ำนะ แต่ก็เย็นบรรยากาศเย็นมากนะครับ ก็เรามานั่งชิลกันก่อนนอนสักหน่อยนะครับ กับ บรรยากาศ หน้าจุดที่พักของเรานะครับ
ทิปน้ำไม่อาบอ่ะทิป
ไม่ ถ้าเราออกมาเราไม่ได้เที่ยวจ๋ากันเราทำงานบริษัทเราออก
ก็สวัสดีชาว YouTube Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องไปกับโน้ตก็มีทริป ต้อนรับฤดูหนาวนะครับ ในช่วงปลายปีของ ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้เราก็จะไป กันที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็ เป็นพี่ๆน้องๆ จากที่ทำงานของผมเองนะครับ
ผมพี่จะบอกเองบอกพี่แม่งงงเลยพี่
วันนี้เขาเขามารอผมนะ ปกติผมจะมาคนแรกนะครับเป็นสมาชิกเรา
จริงที่บอกพี่
นี่ผมมาสายนิดนึงครับ เดี๋ยวสักพักก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เพราะว่าผมมาสายเดี๋ยวออกเดินทางกันแล้วครับผม ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับโอ้รถจะเยอะหน่อยเต็มถนนก็ต้องค่อยๆขี่กันมาแวะถ่ายรูปกันก่อน เมืองแพร่น่าอยู่ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ เออเราต้องมาซื้อ ตั๋ว ขึ้นกันก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ก็คนละหกสิบบาท ก็เขาให้ซื้อตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ปกติจะไปซื้ออีกด่านหนึ่งข้างหน้านะครับผม เบาเบาเบาไป ไปไปไป กว่าจะถึงที่พักนะครับตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับผม หลังจากที่ออกจากอุตรดิตถ์เจ็ดโมงเช้านะครับก็วันนี้มันเป็น วันหยุดอ่าวันหยุดก่อนปีใหม่ รถก็จะเยอะแล้วครับเต็มถนนเลยแล้วก็ กลุ่มนี้เขาก็จะขี่กันแบบ ชิวๆนะครับผมแปดสิบเก้าสิบนะครับแล้วก็เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ก็ที่พักของเรานะครับอ่าเดี๋ยวบอกชื่อก่อน อินทนนท์แคมปิ้งฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า เขาจะเป็น เต็นท์กลางไว้ให้นะครับ มีทั้งแบบ เป็นส่วนตัวห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องน้ำแยกนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ บริเวณที่พักเรานะครับ ของเราก็จะได้แถว เขาเรียกว่าเป็นแถวกลางแถวที่สอง ก็นี่เลยนะครับ ที่พักมันก็จะเป็น สไตล์กางเต็นท์ก็เหมือนมากางเต็นท์นะแต่ว่าเราไม่ต้องขนของมานะครับ มีอุปกรณ์กันหนาวดูผ้าห่ม ผ้าห่มมีหมอนนอนได้สองคนนะแต่ว่าผมก็สไตล์คนโสดนอนคนเดียวนะครับเขาก็มากันเป็นคู่ อันนั้นก็คู่นึงนะครับ อีกสองคนก็เขาก็นอนกันตรงนี้นะครับ ของเรามันจะเป็น ห้องน้ำรวมนะ ห้องน้ำก็อยู่เดินไปหน่อยนึงนะครับ นี่ลักษณะ บรรยากาศประมาณนี้ ก็ เต็นท์ละ หนึ่งพัน บาทนอนได้สองคนนะครับ อ่าลืมบอกไปอีกหน่อยนึงเขามีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับมีโต๊ะ โต๊ะแคมปิ้งขนาดเล็กนะครับ เป็นโต๊ะพับขนาดเล็กแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น เอ่อกาแฟน้ำดื่มนะครับมีให้บริการอันนี้ไฟนะครับ เดินจากที่พักมาหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผม ก็แบ่งเป็นหญิงกับชายนะครับผมนับดูได้ประมาณสิบสองห้อง มันจะมีห้อง เอ่อน้ำธรรมดาแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย อันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูนะครับแต่ก็สะอาดน่าใช้อยู่ เบื้องหน้าเราก็จะเป็นหมู่บ้านข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเคก็ก่อนที่มันจะ อ่ามืด แล้วก็ ดอยอินทนนท์เขาจะไม่ให้ขึ้นนะครับหลังจากห้าโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางแผนกันแล้วว่าเราจะไป ดูวิวก่อนนะครับที่ยอดดอยอินทนนท์นะครับผม โอ้โหระหว่างทาง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับโอ้โหดูเต็นท์ น่าจะร้อยกว่าเต็นท์นะครับผม ถึง จุดสูงสุดแดนสยามกันแล้วนะครับบนยอดดอย อินทนนท์ก็สมาชิกเหลือเท่านี้นะครับผมเพราะว่ามาไม่ได้มีพี่เดียวกับเอนะครับที่มาไม่ได้เพราะว่ารถขึ้นไม่ไหวนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ที่ดูจากเครื่องวัดสิบสามองศานะครับเย็นมือแข็งเลย ไปเดี๋ยวเดิน ไปชมวิวกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วเขาให้ลงก่อนห้าโมงครึ่งนะครับผม อ่ะกลับมาตรงจุดชมวิวเหมือนเดิมนะครับ ก็มีผู้ที่ไม่ได้ขึ้นไปกับเรานะครับผม สัมภาษณ์กันหน่อยรถเป็นไรครับผม
รถขึ้นไม่ไหวครับ
รถสตาร์ทไม่ติดบอกให้ใช้ดาวเกียว ก็ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับผม ก็ ตอนแรกเราว่าจะกินกันเอ่อกินหมูกระทะกันที่ที่พักนะครับ แต่ว่าพอดีมันมีมันมีร้านอยู่ก่อนทางขึ้นที่พักแล้วนะครับ ชื่อ สบายดีสี่องศานี่นะ เราก็เลยมากินกันที่ร้านก่อนเลยนะครับ
ตัวจงตัวจง
บรรยากาศหนาวๆงี้เนาะ โอ้
ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันสุกเอง
กำลังฟินเลยนะครับผม
ใส่ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันสุก
ก็ไปกินหมูกระทะกันครับ
ไปไม่ได้
โมโหหิวนี่หว่า อ่าตุยครับตุยผักก็ยังเหลือเด้อช่วยกันกินเด้อ
แต่ชุดล่างที่ใส่ไปไอ้ที่ต้มมารอให้น้ำเดือดสุดๆอ่ะค่อยกินกันได้นะดูดิเอ๊ะข้างในยังแดงอยู่เลย
อ่าเริ่มก้มหน้าก้มตาเล่นกันแล้ว
โอ้ยยังแดงอยู่เลย
ปล่อยให้มันเดือดต่อ
ยังรอมันเดือดไง
พอกินแล้วชิน
เดือดเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮัลโหลโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ตอนนี้ก็ เวลาสามทุ่มแล้วครับเราอยู่เออเราวาร์ปกลับมาที่พักแล้วครับ
ไม่อาบน้ำด้วยนะ ไม่อาบน้ำด้วยนะหนาวอ่ะ
ก็
แปรงฟันอย่างเดียว
เอ่อทุกคน
แปรงล้างหน้าแปรงฟัน
ทุกคนอาบน้ำหมดแล้วนะตอนนี้ไม่มีใครไม่อาบน้ำนะ แต่ก็เย็นบรรยากาศเย็นมากนะครับ ก็เรามานั่งชิลกันก่อนนอนสักหน่อยนะนะครับ กับ บรรยากาศอ่าหน้าจุดที่พักของเรานะครับ
ทิปน้ำไม่อาบอ่ะทิปทิปอาบน้ำ
ถ้ามองด้วยสายตามันจะสวยเลยนะแต่ในกล้องอาจจะมืดหน่อยนะครับผม ก็ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะครับผมหลังจากที่เรามานั่งชิวๆกันอยู่ที่ บริเวณหน้าเต็นท์ผมนะครับก็ทุกคนก็แยกย้ายกลับไปนอนแล้วนะครับ อากาศตอนนี้ต้องบอกว่า หนาวมาก ผมดู ที่วัดอุณหภูมิเมื่อกี้ก็สิบห้าองศานะครับเดี๋ยวต้องดูว่า ตอนเช้านี่จะหนาวกว่านี้ไหมนะครับ แล้วก็ลุงเจ้าของที่พักเขาบอกว่า คืนที่ผ่านมาเนี่ยมันลงไปสิบสามองศาเลยนะครับโหนี่แค่สิบห้ายังไม่ค่อยจะไหวเลยนะ ก็สำหรับคืนนี้ก็ ฝันดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูหมอกตอนเช้ากันนะครับผม ตอนนี้ประมาณจะเจ็ดโมงแล้วครับหกโมงสี่สิบห้าหกโมงห้าสิบ อากาศตอนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเมื่อคืน ประมาณสิบสี่องศาครับที่ผมตื่นมาประมาณตอนตีห้าแต่ว่าก็นอนต่อไปอีกหน่อยนึง นะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนแผนนิดหน่อยตอนแรก จะตื่นกันเช้าแล้วก็จะไปที่ไปเดินกิ่วแม่ปานกันนะครับแต่ว่าเราประสบปัญหาตรงที่ว่า แต่ละคนนี่เอาเอารถเล็กมาทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ มันขึ้นดอยไม่ค่อยไหวนะครับผมบวกกับไปเดินกิ่วแม่ปานเนี่ยน่าจะเสียเวลา ใช้เวลาไปประมาณ น่าจะสองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับไม่แน่ใจว่า สองชั่วโมงนี่คือไปกลับหรือว่าไปอย่างเดียวนะที่ผมดูรีวิวมา ก็เลยเปลี่ยนใจกันนะครับว่าเดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็ออกเช้าแล้วก็จะเข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่ไปหากินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับผม ไปเจ็ดโมงครึ่งนะครับหลังจาก ทยอยกัน เก็บของไปแล้วเดี๋ยวก็ ไปมัดสัมภาระกันที่รถแล้วก็จะออกเดินทางกันนะครับผม แดดกำลังมาแล้วครับน่าจะไม่เห็นหมอกอะไรแล้ววันนี้
เดี๋ยวจะกัดขาเลย
ก็ถือว่ามาสัมผัสอากาศ หนาวๆกัน ครับพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียว เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงเบาะรถนี้
โหน้ำค้าง
โอ้ค้างเต็มเลยนะ ก็ถือว่ามาสัมผัสอากาศเย็นกันนะครับเพราะหมอกไม่เห็นแล้วล่ะแดดขึ้นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมของแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับผม โอเคก็สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้อยู่กันที่ประตูท่าแพ หลังจากออกมาจากจอมทองก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วครับเพราะว่าเราขี่กันไม่ได้เร็วนะครับแล้วก็รถมันเยอะด้วย ก็เดี๋ยวมาแวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมก่อนจะกลับอุตรดิตถ์กันนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเลย นี่บริเวณอ่าบรรยากาศบริเวณประตูท่าแพนะครับ
ตามภาษาตามภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าพี่
ถ้าอยากได้รูปนกบินก็ต้องประมาณนี้ครับ โอเคหลังจากที่ไปถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีคิว เดี๋ยวนี้ก็มีคิวถ่ายรูปนะครับ ก็ยาวเลยนะครับผม สำหรับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เน้นมาสัมผัสบรรยากาศอากาศหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็รอติดตามแล้วกันว่าทริปหน้าช่องไปกับโน้ตจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ที่ช่องไปกับโน้ตนะครับ สวัสดีครับผม